ก็จะมีคนดู700,000 ล้านคนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับยังไงก็รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมนะไปชมความสนุกกันในตัวเกมกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่มองหา ID ไก่ตันราคาถูกนะครับต้องเว็บนี้แหละครับ Mayongnas shop นะครับมี ID blox fruits ให้เลือกซื้อมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตันนะครับโมจิไก่ตันหรือ ID ต่างๆมากมายนะครับหรือจะเป็นกล่องสุ่มไก่ตันนะครับราคาเริ่มต้นเพียง9บาทเท่านั้นนะครับผมนะปลอดภัยไม่เกิน 100% นะครับก็สำหรับใครที่สน ID เกมนะครับก็ลิงก์ร้านอยู่ด้านล่างนะครับ โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมเองลูมิแอร์ ในวันนี้นะครับเราก็กลับมาในเกม Anime Adventure กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวเจ้าตัวของ Metal Knight นะครับหลังจากที่เปิดได้มานานแต่ก็ยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับซึ่งที่ผมยังไม่รีวิวนะครับเพราะว่า ผมจะเอามันไป EVO นั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะ EVO แล้วเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับผมวิธีการ EVO นะครับก็มาให้เรามาทางนี้นะครับเนาะ ปั๊บ สำหรับการ EVO เจ้า Metal Knight นะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องมีเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัวของ อันนี้นะครับนี่อันนี้เนาะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับมันจะหา drop ได้จาก การ ที่เรา ไปลง เอาประตูนะครับเอาประตูจากตรงนี้นะครับนี่ อันนี้นะครับแล้วกด Infinity นั่นเองนะครับก็คือโหมด Infinity ของด่านสุดท้ายนะครับเราก็จะได้ประตูมานะครับซึ่งประตูเนี่ย สามารถ drop เป็นส่วนของประตูโบลอสนะครับหรือของในการ EVO ซึ่งเป็นอันนี้นั่นเองนะครับนะ ก็ตอนนี้นะเราก็ทำการเก็บ สะสมนะครับได้มาครบแล้วครับนะซึ่งการ EVO เนี่ยมันก็จะมีพวก ของอย่างอื่นด้วยนะครับนะ โอเคก็ผมก็ได้ทำการมาครบแล้วนะครับแล้วก็ EVO กำลังจะไป EVO นะครับแล้วก็เราจะมารีวิวในคลิปนี้กันนะครับนะโอเค กดตรงมาตรงนี้นะครับแล้วกด E เนาะ ครับเลือก Metal Knight โอเคเอาออกก่อน ครับ ปั๊บ กด Metal Knight ไหนว่า นี่นะครับวิวัฒนาการนะซึ่งที่เราต้องใช้นะครับก็จะเป็นพวกดาวพวกอะไรพวกนี้นะครับนะนั่นก็จะเป็นแบบพวก ของที่ ของพวกนี้เนี่ยก็สามารถไปเล่นกิจกรรมเล่นอะไรพวกนี้แล้วก็หามาได้นะครับนะ แต่สิ่งที่เราต้องหาแบบเยอะๆก็คืออันนี้แน่นอนครับใช้35อันโอเคเดี๋ยวเรามาวิวัฒนาการกันเลยปั๊ม ครับโอเคตอนนี้วิวัฒนาการกันแล้วนะครับนะ สำหรับ Metal Knight นะครับ EVO ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูตัวกันก่อนนะครับ เวลา EVO เนี่ย มันก็จะเป็นแสงสวยๆนะ แต่ว่านี่ก็จะออกลุงๆนะครับ นี่ก็เป็นตัวแรกที่ผม EVO นั่นเองนะครับสำหรับ Metal Knight เนาะ โอเคนะครับตอนนี้ก็มาแล้วนะครับผม อาจจะมีเพลงบ้างนะครับเพราะว่าไม่ได้เพลงเนาะ โอเคนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวของ Metal Knight Evo เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับนะ ก็ผมก็จะไม่นี่ตัวอื่นแล้วกันนะครับก็จะลงแต่ Metal Knight เลยแล้วกันนะครับว่า มันเป็นยังไงเนาะ โอ้ลืมเอาตัวอื่นคัดมาว่ะ ได้เงินค่อนข้างช้ามาก โอเคผม ซื้อรัวๆก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะต้องเอาเงินเนี่ยไปอัพ Metal Knight ครับ โอเควาง ตัวนี้ผมไม่ได้มารีวิวตัวนี้นะแค่มาวางขัดไว้นะครับให้มันค่านะ แล้วก็เราก็จะเก็บเงินนะครับ สำหรับเจ้าตัวของ Metal Knight ผมมันก็ ประมาณนี้ ครับนี่ อ่ะ ก็บอกเลยว่าถ้าเรา EVO เนี่ยบอกเลยว่าค่า Metal Knight อัพเยอะมากนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาต อัพเงินให้มันตันๆนะครับแล้วเราก็จะมาดูการทีละขั้นเลยนะครับว่า Metal Knight เนี่ย เวลาเรา EVO แล้วเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับเนาะนี่จะเป็นประมาณนี้ครับ โอเค max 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 กันเลยทีเดียวนะครับ โอเค wave ที่4นะ ขออนุญาตเก็บเงินสักครู่นะครับนะ เอาไปนี้ ติดวากอนเอาไปนะครับ wave ที่5ต่อเลยนะครับ บุ่ม เอาไปต่อไปบุมบ้าเนาะ นี่เอาไป นี่ทุกคน พอเรา evo เสร็จปุ๊บมันจะมีโดรนมานะครับ มันจะมีโดรนออกมาให้เรานะซึ่งผมไม่แน่ใจว่า มันโดรนเนี่ยมันจะออกมาตอนไหนนะครับ จากการคาดเดานะ มันจะออกมาก็ต่อเมื่อแต้มเนี่ยครบ50นะครับก็คือแต้มค่านะ อันนี้ผมเดานะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไอ้โดรนเนี่ยมันออกมาตอนไหนนั่นเองนะครับ โอเครีบอัพรีบอัพนะครับรีบอัพรีบ รีวิวเนาะ นะครับซึ่งเจ้าตัวเนี้ยมันลงได้2ตัวนะ แต่ผมจะอัพให้มัน เอาตัวเดียวก่อนนะครับ โอเค โอ้เจอตัวที่เกาะหน้าแล้วก็หิวหน้าด้วยนะ โอเค นี่ยังไม่ได้เอาไปทนายเลย5,000เอง โอเค บุมบุมบุม โอเคประมาณนี้แล้วกันโอเคนะครับ เวล1นะครับ เวล100นะเมทัลไนท์มุมเวล100นะครับไม่ได้อัพเลยนะไม่ได้อัพเลยนะครับอยู่ที่ 5,700 นะครับนะ damage อยู่ที่ 5,700 นะครับ cooldown อยู่ที่ 5.7 นะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่21นะครับโอเคอัพขั้น1อัพขั้น1นี่ขึ้นมาหมื่นเลยนะครับ 12,000 เลยนะครับขั้นต่อไปเป็น 19,000 นะครับนะใช้ที่ 2,800 ตุ่มนะครับ ขั้น2นะครับ ปั๊บขั้น3นี่ครับอัปเกรดนะครับเป็น เลเซอร์นะครับอัปเกรดเลเซอร์นะครับอยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่ 2,500 นะครับอัปเกรดเสร็จปุ๊บใช้ 30,000 นะครับผมนะครับ ตุ่ม นะครับอัปเกรดตอนนี้เป็นระยะวงก็จะไกลขึ้นนะครับนะตอนนี้อยู่ที่ 30,000 นะครับอัพพีเป็น 39,000 นะครับปั๊ม run ครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะครับนี่อันนี้นะ อยู่ที่ 5,000 กว่านะครับ เป็น 40,000 นะ run ครับนี่ประมาณนี้โอ้โห อัพให้รัวๆปั๊ม นี่ขั้น7นะครับขั้น7นี้มีบวกอันนี้อีกนะ ป้อม โห โห ดูคนดูระยะ ฮู้ฮู้ฮู้โคตรไกล นะครับ นะมีเรียกโดนมาด้วยนะ อัพอีกที อัพอีกทีตอนที่ยังไม่ได้ EVO นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะสูงสุดแค่ เลเวล10เท่านั้นนะครับก็คือ10ปุ๊บก็คือตันเลยนะครับแต่พอเรา EVO เสร็จปุ๊บมันสามารถอัพเกิน10ได้นะครับดู อันนี้แสนนะ ปั๊ม11ละนะครับ11แล้วนะ อ่ะตังไม่พอ ตังไม่พอทุกคน โอเคนี่โอ้โหแสนกว่านะครับนะสลับโดนก็ damage โดนก็ล่อไป 42,000 นะครับ damage โดนเนาะ รัวๆรัวๆนะครับ มาอัปเกรดต่อปั๊ม ตอนนี้ damage อยู่ที่ 120,000นะครับนะ ระยะเวลานะครับก็คือ 5.3 นะครับความรัศมีอยู่ที่ 37.9 นะครับโอ้โหเนี่ย ก็วงไกลประมาณนี้ครับทุกคน ไกลนะโอ้โหรัศมีไกลมากนะครับ ไกลจริง โอเค อัพขั้นต่อไป ตุ่ม นะครับขั้น max ขั้นสุดท้ายนะครับเป็นเลเวลที่13นั่นเองครับ damage ที่ 130,000นะครับผมนะ 5.3 นะครับก็คือความเร็วในการโจมตีเนาะแล้วก็ระยะที่ 38.9 นะครับโอ้โหโคตรตึง นะครับสำหรับเมทัลไนท์ตัวนี้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวที่ดีนะ แล้วก็มีสามารถเรียกโดรนได้โดรนนี่ damage 50,000เลยนะครับโอ้ลากเดียมาอีกตัว ยังไม่ได้ boost นะ ตอนที่ยังไม่ได้ boost นะครับ damage อยู่ที่ 130,000นะครับเราจะทำการ boost ซากุระนะก็คือซากุระเนี่ยมันเป็นตัวที่ boost damage นะครับ นี่เห็นไหมเพิ่ม damage มานิดหนึ่งนะครับอยู่ที่ 140,000นะครับ นะโดนอยู่ที่ 70,000นะครับ นะ โดนนี่ damage 70,000เลยนะ อันนี้อยู่ที่140,000นะครับนะก็คือเมทัลไนท์ผมไม่ได้ใส่พวกอุปกรณ์นะครับ นะต้องบอกเลยว่าถ้ามี buff unique นี่บอกเลยว่าโหดจริงนะสำหรับตัวของเมทัลไนท์นะครับ โอเคนะผมก็สลับตัวของเมทัลไนท์นะครับถ้าถามว่าน่า EVO ไหมต้องบอกเลยว่า EVO เถอะครับนะถ้าสลับใครที่มีเมทัลไนท์ EVO เถอะครับนะ EVO ก่อน G Not ได้ยิ่งดีนะครับก็คือผมมี G Not ด้วยเนาะก็คือมันค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะเป็นตัวที่ครบเครื่อง แล้วก็ meta นี้ฮิตมากนะครับแล้วก็ดีมากจริงๆนะครับ ก็สำหรับใครที่ มีเมทัลไนท์นะครับก็ EVO ซะนะครับนะก็ไปหาลงพอทง portal นะครับก็คือ หาลงประตูนั่นแหละนะครับนะหรือไม่ก็รอคนเปิดก็ได้นะครับแล้วเราก็ไปแจมมาเขานะเหมือนผมอ่ะผมก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะครับถ้าผมขี้เกียจแบบไปลงอ่ะผมก็ชอบใช้วิธีนี้นะครับก็คือไปแจมกับคนอื่นนะครับ หรือไม่ก็หาเพื่อนมาแบกนั่นเองนะครับนะ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวเมทัลไนท์นะครับร่าง EVO นั่นเองนะครับโอเคเนาะ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด sub นะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับขอบคุณมากครับบุยบุย จุ๊บ